คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ ปู่ปริศนาโคราชกะโทรมาเร่งด่วนเด้อครับพี่น้อง ปู่กะอ่ามั่นใจคักแล้วครับสำหรับแนวทางเลขอานิมิตของปู่นะพี่น้องเนาะบ่ว่าเลขบนหรือเลขล่างครับผมกะพิจารณาให้ดีเด้อครับผมสำหรับเลขปู่ปริศนาโคราชนี่ งวดว่างหันนี่ ศูนย์เก้าเต็มๆเลยนะครับพี่น้องเนาะที่ปู่ให้มาตอนคลิปแรกครับผม เอาพี่น้องครับผม เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะพี่น้องเนาะไปเบิงอ่าไปขอโชคขอลาภ เลขด่วนของปู่เลยครับผม ครับก่อนที่เบิ่งตัวเลขของปู่กะขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานอ่าส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ปริศนาโคราชเด้อครับผม
อ่า เอออาเจริญพร
ปู่ครับ อัน หลังจากที่ คลิปแรก ที่ปู่เมตตาให้กับลูกกับหลานก็คืออาบนห้าเจ็ดแปด แล้วก็ล่างก็สิเป็นห้าหนึ่งกับสี่หนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ปู่จะอันเลขนิมิตยังเป็นตัวเก่าหรือว่าสิเป็นจังไดครับปู่
สิสิสิเว้านิมิตสิเว้านิมิตเลขให้ฟัง
ครับผม
คือพอเฮาบอกไปหาเจ็ดแปดปุ๊บ มือหลังมานี่ อ่ามีเมซี่มีพระแล้วก็เณรพากันมากราบแล้วมันมีผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาบอกว่าเมซี่เพิ่นอายุเจ็ดสิบสาม
อืมครับ
เสร็จแล้วปู่เลยว่าเอาเจ็ดสิบสามคือสิบ่ทันได้เฒ่าเพราะว่าเพิ่นน่ะเพิ่นสาวอยู่น่ะ
ครับ
เพิ่นได้ว่าบ่แม่นผู้ทางหลังพุ่นว่าซั่น ผู้ทางหลังพุ่นก็เฒ่าแฮงว่า ปู่ก็เลยว่ามันเว้าเรื่องเจ็ดสามขึ้นมาแต่ว่าเขาก็บ่ได้ว่าเป็นเลขเป็นเบอร์ดอก
ครับผม
แล้วว่านี่ปู่ก็เลยว่ามันเจ็ดสามบ่ปู่ก็สงสัยอยู่ บัดมื้อหลังมาอีกเด้บัดนี้
ครับ
มันมีเสียงคนเขาเว้าว่าเว้าเรื่อง เลขเจ็ดสามเนี่ยแต่ว่าเขาบ่ได้บอกว่าเป็นเลขเขาบอกว่าเขาเฮ็ดหยังบุมันได้เจ็ดสิบสาม
อืมครับผม
เจ็ดสิบสามแต้มเขาว่าจั่งซี้เขาว่าเขาว่าเขามีเจ็ดสิบสามแต้ม บ้านนี้เมื่อคืนนี่มันเป็นวันพระเนาะเพราะว่าปกติลัทธิปู่เนี่ย
ครับ
เลขนี่มักมานำวันพระ เพราะว่ามือ มือว่านนี่เมื่อก่อนนี่อันอันปู่ไปฝันว่าอัน ห่อน่ะมันดึงดึงผู้ชายขึ้นไปคือในหนัง
ครับผม
แล้วมันมีมีห่ออีกลำหนึ่งบินมาใบพัดห่อนั้นไปตัดผู้ชายนั่นขาด
โอ้
มุนเลยแล้วก็หายวับไปคือในหนังนี่
ครับ
เออปู่ก็ลัทธิปู่นี่มันคือเฮลิคอปเตอร์มันเป็นแปดเออแล้วผู้ชายมันเป็นห้าปู่แปลว่าแปดศูนย์ห้าแต่ว่าบัดนี้อันนี้ปู่เว้าไปซื่อๆดอกเว้าให้ฟังบัดหาคนคือมีโชคมีหยังบัดหาเพิ่นเอาไปเสี่ยง
ครับ
เพิ่นตีเอานะแต่ว่าปู่นั่นเป็นสิเน้นคลิปนี้ปู่สิเน้น มันมาเมื่อคืนเจ็ดแปด
เจ็ดแปดบ่ปู่
คือแม่นแล้วมันเป็นเลขล่างเพราะว่าน่ะเมื่อคืนนี่ปู่ลงไปในน้ำปู่เอาปู่เอามือไปจับปลาปลามันลอยอยู่ในน้ำเป็นปลาตะเพียนเนี่ยตัวตัวบักใหญ่ก็ปู่เอาไปจับปกติมันก็จับปลาในน้ำมันก็จับบ่ได้อยู่แล้วนี่เอามือไปสู้เอาคือจังมัน
ครับผม
<coughs> มันคุ้นๆนี่นะไปจับมา
ครับผม ประคองขึ้นมาครับ
เอามือไปประคองปลาเออ แล้วบานนี่บ่พอข้าวกับน้ำมันก็แห้งคือจังเขาสู่ปลาเนี่ยบกวาบลงไปละละปลานั่นหลายหลายคนพากันไปเก็บปลาบานเนี่ยมันมีผู้หนึ่งเอาปืนไปยิงปลาอยู่ทั้งลุมพุ่น
ครับ
คือยิงไปจากบนไปเสียบปลาอยู่ข้างล่าง
ครับผม
เอาปู่ก็เลยว่าเอาไปยิงเฮ็ดหยังคือบ่จับเอาน้ำมันแห้งดอกนี่ปลาตัวบักใหญ่นึงแสดงว่ามันเป็นเลขเจ็ดแปดล้างปู่อ่ะ
อ๋อ ที่ปู่ให้เจ็ดแปดบนนี่
อืม
มันสิเป็นลาง ครับผม
แม่นเพราะว่ามีแนวเบิ่งแล้วแล้วที่ปู่บอกว่าอันเด็กหน่อยมันไปหัดขับรถนี่ที่อันที่จริงอ่ะนิมิตภาพแรกขึ้นมาคือมันจับพวงมาลัยเด้
ครับ
มันจับพวงมาลัยแล้วบัดนี้ปู่ก็เลยไปถามมันใช้คันเร่งใช้เบรกยังสินะ
ครับปู่
ให้มันเหยียบให้เบิ่งแต่ว่าวิทย์ปู่ไปไปเพ่งว่าอันหาหนึ่งมันบ่แม่นมันมันอยู่ที่มืออยู่พวงมาลัยมันอาจจะเป็นแปดศูนย์ห้าแต่ว่าสร้างมันตอบมันเว้าให้ฟังซื่อๆเพราะเห็นได้เวลาครบแต่ว่าความมั่นใจปูนั่นปูสิว่า
<laughs> ครับปู่
ปูปูสิเพ่งไปเลขเจ็ดแปดตัวเดียวเลยมันมาแต่ที่แรก
เจ็ดแปดล่าง
แม่นเจ็ดแปดล่างตัวเดียวแล้วก็ถ้ามันเพื่อนะถ้ามันเปิ้นนะ
ครับ
ก็คือมือนี่เป็นห้าเพราะว่ามือแรกที่ปูว่าหาเจ็ดแปดก็คือเอามือไปจับปลานะ
ครับ
แล้วเมื่อคืนเป็นวันพระปูก็ไปจับปลาอีก
อืม ยังจับปลาคือเก่าอยู่
ถ้า ถ้าถ้ามันตีง่ายๆก็คือเจ็ดแปดแล้วบาดนี้ถ้ามันตีแบบเรียงๆก็คือห้าแปดเพราะว่าก้อนหน้านั่นก็ปู่ก็ไปจับปืนอีกด้วยบัด
ครับ
ก้อนก้อนหน้าวันพระนั่นปู่ก็ไปจับปืนปืนเอียงบุเคยปู่อันนี้ว่าฟังเนาะปัญหามันเป็น
ครับผม ครับ
ปู่เคยฝันว่าเจ้าของไปจับปืนเลขออกห้าแปดเด้
อืม
แต่ว่าอัน <coughs> เจ็ดสามที่เขาเว้ามานี่ปู่หูอยู่เขาบ่ได้บอกเลขหรอกเขาตัวปู่ออกจากเลขเจ็ดแปด อืม
ที่ที่ปู่ฝันสองรอบนี่
เพราะว่า แม่นคือคือพอเฮาไปหาพ่อปุ๊บมันสิมีแนวตัวเฮาออกจังซี่นะ
อ๋อ
อืม อืมเจ้ากรรมนายเวรคือว่า เพราะว่า <laughs> อัน
<laughs> ครับ
มันมันมีแนวบางออกเพราะว่าเลขปู่นี่โอ้สิเว้าไปแล้วก็ เด็กเงินล้านเขาเจ้าเด้อที่จริงปู่ก็บ่เฮ็ดออกกันนี่เด้
ครับปู่
มีโยมเพิ่นเพิ่นก็ได้อยู่เด้ว่างั้นปู่บอกว่าสี่สองศูนย์เพิ่นก็ได้ขอให้มันมาสองตัวเพิ่นได้อยู่แล้ว อืม
เจ้าตัดเลนเนาะ
อันปู่บอกว่า เออปู่บอกว่าอันสี่สองศูนย์เนาะตอนนั้นปู่มั่นใจแล้วก็
ครับ
ที่จริงมันมันปากปู่บางปู่ว่าสิบอกศูนย์เก้าแล้วล่ะ มันก็สี่หนึ่งมาพาเพิ่นก็ได้คือเก่าเพิ่นไปเอาลอตเตอรี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ
ที่จริงที่เขาใบน่ะเขาสิใบเฮาบอกว่ามันมีสี่สี่อยู่บนเพราะว่าผู้หญิงยืนอยู่สูงๆเด้ ลัทธิปู่นี่มันสิบอกเลยว่าบนว่าล่าง
อืม
อันอันคลิปนี่อันย่ำเจ็ดแปดนั่นแหละ
เจ็ดแปดแต่ว่า เป็นบนหรือล่างล่ะปู่ครับผม
เป็นล่างเลยเด่นล่างเจ็ดแปดบนนี่แล้วแต่เอฟซีสิไปหาเอาความฝันเสียว
บน เอาที่ปู่ให้ห้าเจ็ดแปดนี่
แต่ว่า
คือมันเป็นล่างแล้วเนาะปู่เนาะเลขตัวนี้
มันเวียงลงล่างแล้วอืม
เจ็ดสามกับเป็นเลขอันล่วง
เด็กล่วงบ่แม่นปูนี่เชียงปูว่าเจ็ดสามล่วงแน่นอน ครับที่อันปูเบิ่งแม่นั่นเนาะผู้นั่งคนก็มั่นใจเลขศูนย์สองนี่แหละปูปูว่าปูเคยเสี่ยงทายแล้วมันบ่แม่นศูนย์สอง
อืม ครับ
แต่ผู้ใดที่ลงทุนศูนย์สองกับเจ็ดสามเนี่ยทำใจเลยอย่าไปทุ่ม เลขบ่ได้ออกงวดเดียวดอกอืม
ครับ
เสื้อปูนี่เพราะว่าปูนี่ ใส่สมาธิเด้บ่แม่นว่าไปกระเบื้องสถิติเก่าหั่นนะเพราะที่ว่าปูอันหมู่ปูคุยคลิปนี้ปูว่า ฟันไปเลย
ฟันไปเลย
ฟันตวงไปเลยบ่แม่นเจ็ดสามเจ็ดแปดแน่น
ล่าง ครับ ล่างเจ็ดแปดเด้อครับผม
แปด เออถ้าล่องก็คือห้าแปด
กัน ล่อง ล่องหาแปด อันนี้ปูมาอัน
แม่น
บอกเลขล่างเด้อครับพี่น้อง
เออแต่แต่ว่าเลข
สำหรับเลขบน
เลขบนนั่นอันอันบ่บ่ต้องไปเขียนลงดอกผู้ใดฟังก็ มีปัญหามันขึ้นมากก็มีโศกไปบ่ต้องไปเขียนลงมันสิหลายโตมันสิงง คือปูฝันว่าเฮลิคอปเตอร์มันตัดผู้ชายตายถึงอากาศถ้ามันตีเป็นเลขก็แปดศูนย์ห้า
อ๋อครับผม
เออบ่ต้องไปเขียนดอกมันหลายตัวแต่เอาตัวที่ตูปูมั่นใจนี่คือคือเจ็ดแปด
ปูโท
ปูว่ามันเป็นเจ็ดแปดล่างแน่นอน
อัน อันหาเจ็ดแปดนี่ที่ปูให้คลิปแรกอะตัดเหรียญบนล่างก็ได้หรอปูง่ายดี
แม่น
ครับผม
ห้าแปดกับห้าแปดก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่เพราะว่ามือนะ
ครับ
มือมันเป็นหามือหนึ่งอะปูไปจับปืน ปูไปจับปืนนี่ มันก็ จับปืนกับเจ็ดแปดก็ได้หรือห้าแปดก็ได้จริงๆนะ
ครับผม
แต่ว่าเป็นหยังปูจังว่าเจ็ดแปดว่าสิ แต่มันเอาเจ็ดสามมาหล่อเฮาอ่ะมันต้องมีหลักอยู่หันอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
<laughs> มัน มันมาสองเรือละเจ็ดสามนี่แต่ว่าปูเบิ่งแต่มันบ่แม่นนะมันอยู่ซื่อๆอยู่ อืม เพราะว่าถ้าถ้าเลขมันแม่นเนี่ยมันสิต่ำตึงอยู่เด้
ครับ
เพราะว่าที่จังเขาจับหยังมาแล้วมันสิดิ้นจังซี่แหละมันแม่นโตมันจังซี่นะมันสิมีอาการอยู่
ครับ แต่ว่าอันเจ็ดสามที่ปู่นิมิตได้ก็คือมีเสียงผู้หญิงมาเว้ากับแม่ซี่ซี่อันว่าอายุเจ็ดสิบสามนะปู่เนาะที่ปู่เว้าตอนต้นคลิปครับผม
แม่น อืมปูที่แรกปูก็มั่นใจอยู่แต่ว่าปูเบิ่งแต่มันบ่แม่นตัวนี่มัน มันวนมาสิเจ็ดแปดจับปลาอีกนะ
ครับ
มันมีแปดอ่ะถ้าผู้ใดวิ่งวิ่งแปดล่างได้เลยเพราะว่า มันเขายิ่งปลาอยู่ทั้งลุมบุญไง น้ำมันบกลงไปแล้วเขายิ่งลงไปนะปูก็เลยว่าเอาไปยิ่งเฮ็ดหยังคือบ่จับเอาน้ำมันแห้งกันนี่นะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเหล็กล่าง
ลัทธิปู่นี่ปลาคือแปดเล่นป่ะครับผม
ปลาแปดเล่นแล้ว
เจ็ดเจ็ดอ่ะก็คือตัวร่อง
เจ็ดก็คือจับ
จับโอ้เจ็ดนี่จับ
เจ็ดแปด เจ็ดแปดเลขล่าง
ครับ
แต่ว่าตัวร่องก็คือห้าแปดเขียนลงแค่สองตัวนี่แหละคลิปนี้นะ
ครับปู่
อืมอันนั้นม่วนที่นั่นผู้ใดเพิ่นฟังความฝันบัดหน้าเพิ่น
เอา
เอาไปเสี่ยงมันฝันดีก็จังซี่มันฝันบ่ดีก็บ่เสี่ยงไปซื้อแต่ว่าตัวที่ปู่มั่นใจก็คือเจ็ดแปด
ครับ
อืม
ปู่มั่นใจตัวนี้เด้อครับพี่น้อง
ลอง ลองเชื่อเบิ่งเพราะว่านิมิตปู่มันก็ โอ้มันก็แม่นมาตลอดเด้ล่ะเนาะ
ครับผม
แต่มัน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 ผิดพลาดก็คือปู่อันไปอัน
อัน
หลงสนเองคือซึ่งวันนั้นน่ะ
หลงสน <laughs> มีมีอันนิมิตล่วงมาอันหลอกปู่ครับผม
อืม เออ มันหูจุดอ่อนเฮาเด้
ครับ
มันหูจุดอ่อนเฮา มันเอาสีหนึ่งตัวแดงๆมาหลอก แต่ว่างวันนี้มันก็มาย่ำอีกนะมัน มันหูว่าเฮาสิเปนนะแต่ว่าปูเบิ่งแล้วมันมันบ่แม่นดอกเจ็ดสามมันดังพอโดฟังงั้น
ครับ
ที่เป็นเจ็ดแปดนี่ล่ะ
เอาปู่ลูกหลานก็จิอ่าฝากไปหยิบหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับผมสำหรับ
เออมันมัน
เลขเจ็ดแปดครับ ลูกก็จิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
มันมัน เอออาเจริญพรด้วยทุกคนเด้องอนนี้เด้อ
ครับ กราบนมัสการครับ สาธุครับผม
ด้วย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  อาเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมก็อ่าได้รับชมรับฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับอ่าเลขนิมิตของปู่ล่าสุดเด้อครับผม ปู่ก็ มั่นใจก็คือเลขตัวนี้ครับผมมั่นใจสุดก็คือเจ็ดแปดครับพี่น้องตัวร่องก็เป็นห้าแปดเด้อครับผมสำหรับอ่าเลขสองตัวนี้เน้นล่างเด้อครับพี่น้อง สำหรับเลขบนปู่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี อาตีเอาที่มีผู้ชายอ่าเพิ่นแขนเฮลิคอปเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ มีอีก ใบพัดนะครับผมมาอัน อันตัดล่างเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือความฝันของปู่ครับผม ปู่ว่าจะเป็นเลขบนแต่ว่าในคลิปนี้ปู่มั่นใจที่สุดก็คือเลขล่างที่ว่าปู่ไปจับปลาตะเพียนนี่ครับพี่น้อง ครับก็คือตีมากก็คือเจ็ดแปดกับห้าแปดครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์อ่ามีโชคมีลาภเด้อครับผมอ่า รับชมรับฟังอันแนวทางของเก่ามาเชียร์แล้วขอให้ถูกหวยรวยเงินเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ